คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งล่าง2ครับ วิ่งล่าง2หรือวิ่งล่างสูตรที่2นะครับ มันจะเป็นสัญลักษณ์ของมันดูที่หน้าปกของมันนะครับ แต่ละสูตรนะ วิ่งล่าง2กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับ เพราะวิ่งล่างแต่ละสูตรมันจะมีสูตรเทียบของมันอยู่นะครับ ลองดูนะครับ16สูตรนี้เข้าตั้งแต่16พฤษภาคม63นะครับสถิติคือเข้ามาต่อเนื่องครับจาก30งวดเป็น30งวดเป็น31งวดครับสักครู่นะขออนุญาตเป็นตัวเลขครับผมต้องเอากระดาษมาปะปะเนี่ย โอเคเป็น31งวดนะครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่1งวดนะครับ ใช่โอเคมีสะดุด มีลอลิง1งวดนะครับ แต่ที่ล่าสุดมันเข้านะ เพราะว่าที่สะดุดคืองวดของ16กรกฎาคม64นะครับ กระติ๊ดเดียวครับ ส่วนน้อยของมันนะครับ วิ่งล่างครับเรามาดูเข้าตั้งแต่16พฤษภาคมใช่ไหมครับเราดูงวดที่เริ่มต้นก่อนละกัน16พฤษภาคมครับเรามาดูเราใช้ในส่วนของหลักหมื่นรางวัลที่1ครับบวกด้วยหลักหมื่นรางวัลที่1บวกด้วยหลักพันรางวัลที่1คูณด้วย2บวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่1คูณด้วย4บวกด้วย ร้อยหน้าครั้งที่1ครับบวกด้วย10หลังครั้งที่2นะครับ5บวกด้วย1คูณ2บวกด้วย2บวกด้วย5 4 20บวกด้วย0บวกด้วย4ครับบวกด้วย6ครับบวกรวมกันเท่ากับ12 12บวก1คงที่ครับเป็น13ใส่3 3บวก7คงที่เป็น10ใส่0 0บวก4คงที่ได้4 4บวก1ที่ได้5 5บวก1ที่ได้6ได้30456ครับ30456ครับลองดู3 0 3 0 3 0 4 5 6ครับ เลข5ครับเข้ามาจากร้อยครับเลข6เข้ามาหลัก10ครับรางวัลที่1 1มิถุนายนครับ63คำนวณได้เลขวิ่งล่าง ขออภัยครับ อันนี้เป็นวิ่งล่าง30456 30456ใช่ไหมครับเอามาดู30456ครับ30456เลข4เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ1มิถุนายน63ครับคำนวณวิ่งล่างได้6 3 6 3 7 8 9 6 3 7 8 9ครับเรามาดูนะครับเลข6เข้ามาตำแหน่งของหลัก10ล่างครับ เลข4เลข6เข้ามาหลัก10ล่างนะครับ16มิถุนายนครับคำนวณได้6 3 7 8 9ครับ6 3 7 8 9เรามาดูนะครับเลข8กับเลข3เลข8กับเลข3ครับมา2ตัวล่างครับ16กรกฎาคม63คำนวณได้30456 30456ครับ เลข5กับเลข3ครับเข้ามา2ตัวล่างครับ16กรกฎาคมครับคำนวณ2ตัวล่างได้2คำนวณวิ่งล่างได้2 2 9 3 4 5 2 9 3 4 5ครับเรามาดู เลข9กับเลข2ครับเข้ามา2ตัวล่างครับ11สิงหาคม63คำนวณได้85091 85091ครับเลข8เข้ามา2ตัวล่างอีกแล้วครับเข้ามา2ตัวล่างครบเลย16สิงหาคมครับคำนวณวิ่งล่างได้9 0 9 6 0 1 2 9 0 6 1 2 9 0 6 1 2เรามาดูครับเลข9เข้ามาตำแหน่งของหลัก10ล่างครับ1กันยายน62 63คำนวณได้34890 34890ครับเรามาดู16แป๊บนะครับ1กันยายน6 63คำนวณได้789 74890 74890นะครับเลข7ครับมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ16กันยายน63ครับคำนวณได้96012 96012เลข9ครับวิ่งเข้าไปตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ1ตุลาคมครับ1ตุลาคม6 1ตุลาคม63ครับคำนวณวิ่งล่างได้85901 85901ครับเรามาดูนะครับเลข8เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 16 ตุลาคม 63 ครับคำนวณวิ่งล่างได้ 07128 07123 ครับ 07123 เรามาดูนะ 07123 นะครับ เลข 0 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 1 พฤศจิกายน 63 ครับคำนวณวิ่งล่างได้ 63789 ครับ 63789 เรามาดูนะ 63789 เลข 6 ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 16 พฤศจิกายน 63 ครับคำนวณวิ่งล่างได้ 41567 ครับ 41567 เรามาดูนะ 41567 นะครับ เลข 4 มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 1 ธันวาคม 63 ครับคำนวณวิ่งล่างได้ 071 07123 07123 ครับเรามาดูนะครับ เลข 7 กับเลข 0 ครับเข้ามา 2 ตัวล่างนะครับ 16 ธันวาคม 63 คำนวณวิ่งล่างได้ 96012 96012 ครับเรามาดูนะครับ 96 96 96012 นะครับ เลข 1 กับเลข 9 ครับเข้ามา 2 ตัวล่างครบครับ 30 ธันวาคม 63 คำนวณวิ่งล่างได้ 41567 41567 ครับเรามาดู 41567 ครับ เลข 1 กับเลข 5 เข้ามา 2 ตัวล่างครับ 17 มกราคม 64 ครับ เรามาดูกันหน่อยนะครับ8บวก4 2 8บวกด้วย8บวกด้วย5 4 20บวกด้วย0บวกด้วย6ครับ บวกด้วย6ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ28 28บวก1คงที่ครับเป็น29เศษ9 9บวก7คงที่ครับเป็น16เศษ6 6บวก4คงที่เป็น10เศษ0 0บวก1ที่ได้1 1บวก1ที่ได้2ได้96012ครับ96012ครับเรามาดูนะครับ เลข9ครับเข้ามาตำแหน่งของหลัก10ล่างครับ1 กุมภาพันธ์ 64 ครับคำนวณวิ่งล่างได้3 30456ครับ30456กลับมาดูนะครับ304 304 30456ครับเลข3เข้ามาตำแหน่งของหลัก10ล่างครับ16 กุมภาพันธ์ครับคำนวณวิ่งล่างได้293 29345ครับ29345นะครับเลข3มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ1 มีนาคมครับ1 มีนาคม 64คำนวณวิ่งล่างได้85901 859 85901ครับลำเดิม85901ครับเลข1กับเลข9เข้ามา2ตัวล่างครับ16 มีนาคม 64ครับคำนวณวิ่งล่างได้30456 30456ครับลำเดิม30456ครับเลข0กับเลข5ครับเข้ามา2ตัวล่างครับ1 เมษายนครับคำนวณวิ่งล่างได้63789 63789ครับลองดู6363789นะครับ เลข6ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 16 เมษายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 63789 63789 ครับ เรามาดู 63789 นะครับ เลข 8 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 2 พฤษภาคม 64 ครับ คำนวณวิ่งล่างได้ 18234 18234 ครับ เรามาดู 18234 ครับ เลข 1 ครับ มาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างครับ 18 18234อ้อมาครบนี่ 2 ตัว 14 ครับ เข้ามาครบเลยครับ 16 พฤษภาคม 64 ครับ คำนวณวิ่งล่างได้ 85901 85901 ครับ เรามาดู 85901 ครับ เลข 5 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 1 มิถุนายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 07123 07123 ครับ 07123 ครับ เลข 1 เลข 7 ครับ เข้ามา 2 ตารางครบเลยครับ 16 มิถุนายน 64 ครับ คำนวณวิ่งล่างได้ 29345 ครับ 29345 ครับ เรามาดู 29345 ครับ เลข 2 กับเลข 9 เข้ามาครบ 2 ตารางเลยครับ 1 กรกฎาคม 64 ครับ คำนวณวิ่งล่างได้ 41567 41567 ครับ เรามาดู เลข 7 กับเลข 0 ครับ เข้ามา 2 ตารางครบครับ เอาขอไปครับ เลข 7 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างครับ โอเค เข้ามาตัวเดียวนะ 16 กรกฎาคมครับ คำนวณวิ่งล่างได้ 18234 ครับ อันนี้หลุดไปที่ 1 งวดที่ว่าสถิติมัน 31 งวดหลุด 1 งวดนะครับ หลุดตรงนี้ หลุดงวดของ 16 กรกฎาคม 64 นะครับ ที่มันหลุด 1 งวดนะครับ 1 สิงหาคม 64 ครับ คำนวณวิ่งล่างได้ 5 5 2 5 2 6 7 8 เรามาดูนะครับ 5 2 6 7 8 5 2 5 2 6 7 5 2 6 7 8 นะครับ เลข 2 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างครับ 16 สิงหาคม 64 ครับ เรามาดูนะครับ คำนวณวิ่งล่างได้ 6 3 7 8 9 ครับ 6 3 7 6 3 7 8 9 นะ เรามาดูนะครับ 6 6 3 7 8 9 เรามาดู 1 กันยายน 64 ออก 1 1 4 4 7 5 2 ตัวล่าง 79 นี่ครับ 79 มา 2 ตัวล่างครบเลยครับ ทั้ง 7 ทั้ง 9 เลยครับ มา 2 ตัวล่างคู่เลยนะครับ ต่อมาครับ 1 กันยายน 64 เรามาดูนะครับ 1 บวกด้วย 4 2 8 บวกด้วย 8 บวกด้วย 5 4 20 บวกด้วย 0 บวกด้วย 2 บวกด้วย 2 ได้เท่าไหร่ครับ กดเครื่องเลขเลย อ่ะ ได้ผลรวมเท่าไหร่ครับ ของผมได้ 13 ครับ 13 13 13บวก1คงที่ครับเป็น14ใส่4นะครับ4บวก7ครับ4บวก7 4บวก7เป็น11ใช่ไหมใส่1 1บวก4คงที่เป็น5ครับใส่5 5บวก1คงที่ครับเป็น6 6บวก1คงที่เป็น7ครับ ได้วิ่งล่างครับ4 1 5 6 7ครับ4 1 5 6 7ตัวเลขใดจะมานะครับหรือว่าจะมาทั้ง2ตัวเลยนะครับลองนำไปเทียบกันดูนะครับโอเคครับเจอได้เลยครับ นะเอาไป capture ได้4 1 5 6 7ครับหรืออาจจะมาคู่ก็ได้นะมันก็น่าสนใจอยู่นะ โอเค อันนี้เป็นวิ่งล่างครับวิ่งล่าง2หรือวิ่งล่างชุดที่2นะครับกดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขด้วยสถิติ31งวดติดนะครับมีสรุปเล็กน้อย1งวดนะครับก็คืองวดของ16กรกฎาคม64เท่านั้นนะครับ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับรู้ก่อนรวยก่อนกับสุดหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ